เจ้าทอง สุนัขจรจัดหน้าหมู่บ้านที่ทุกคนตราหน้าว่าเป็นหัวขโมย เพราะมันแอบคาบรองเท้าแบรนด์เนมหรูของมหาเศรษฐีเจ้าของบ้านออกไปทิ้งป่าหลังบ้านทุกคืนจนเกลี้ยงตู้ เจ้าของบ้านโกรธจัดถึงขั้นเตรียมแจ้งเทศบาลมาจับมันไปกำจัดทิ้ง เพราะคิดว่ามันเป็นสัตว์อันตราย แต่ก่อนที่รถเทศบาลจะมาถึง เขาตัดสินใจแอบสะกดรอยตามเจ้าทองเข้าไปในป่า เพื่อจะดูว่ามันเอาของไปซ่อนไว้ที่ไหน ท่ามกลางความมืด เขาเห็นรองเท้าทุกคู่ถูกวางเรียงรายเป็นเส้นตรงอย่างประหลาด ทันทีที่เดินตามรอยรองเท้าไปจนสุดทาง เขาก็ต้องชะงักด้วยความหวาดกลัว เมื่อพบกับกลุ่มโจรใจโฉดที่แอบกบดานพร้อมอาวุธครบมือ เตรียมเข้าปล้นบ้านของเขาในคืนนั้นเอง เจ้าทองไม่ได้ขโมยรองเท้าเพราะความสุขสน แต่มันพยายามทำสัญลักษณ์ชี้เป้าตำแหน่งอันตรายที่มนุษย์มองไม่เห็น และที่น่าสลดใจที่สุดคือ เขาพบเจ้าทองนอนหายใจรวยรินอยู่ข้างกองรองเท้า ร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลเหวอะหวะ จากการเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านหลังนี้ไว้เพียงลำพัง เจ้าของบ้านถึงกับเข่าทรุด และโผล่เข้ากอดร่างที่บาดเจ็บด้วยน้ำตาแห่งความรู้สึกผิด ท่ามกลางเสียงไซเรนและแสงไฟจากรถตำรวจที่สาดส่องเข้ามา เขาเพิ่งเข้าใจว่า สุนัขที่เขาเกลียดชัง คือฮีโร่ผู้ซื่อสัตย์ที่ยอมสละแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องคนที่เกือบจะทำลายมัน บทเรียนนี้เตือนให้รู้ว่า ความดีที่แท้จริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์